สวัสดีครับร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินครับผมก็วันนี้พามาดู Toyota Yaris นะครับ แต่เป็นโฉมแรกเลยนะครับผมก็คันนี้นะครับพี่สาวจากธนาคารนะครับ ในกรุงเทพนะครับผมก็ มาจัดเป็นล้อแม็ก Cosmis นะครับ Cosmis แท้นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อใหม่มือหนึ่งนะครับ Cosmis แท้นะครับพร้อมยางไทยแลนเซลนะครับยางไทยแลนเซลนะครับ195 55 R15 นะครับ ใส่แล้วสวยมากนะครับล้อเป็นขอบ 15 กว้าง 6.5 นะครับ ออฟอยู่ที่ 35 นะครับ ใส่กับ Toyota Yaris โฉมแรกนะครับไม่ล้นซุ้มนะครับกำลังพอดีนะครับกำลังสวยเลยนะครับผมล้อเป็น Cosmis แท้นะน้ำหนักเบาด้วยนะครับผมชุดนี้ก็สวยๆเลย แล้วก็ลูกค้านะครับเทิร์นล้อเก่านะครับ ลูกค้าจ่ายเงินแค่ 10,900 บาทนะครับ ผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มมาก ถ้าไปตามร้านใหญ่ๆนะครับ เฉพาะแค่ล้อเปล่านะครับ14,000นะครับ เฉพาะล้อเปล่า14,000นะครับแพงมากนะครับผมก็ร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับ ถูกและดีนะครับ มีให้อีกแล้วนะครับล้อใหม่ยางใหม่นะครับ จ่ายเงิน 10,900 บาท 10,900 บาทนะครับ ได้ล้อของไทยแท้ยางของไทยแท้นะครับ สวยจัด โอเคครับ รู้เรื่องครับ ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ
ก็มาชมภาพนิ่งเพิ่มเติมนะครับ จากทางร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นล้อโปรโมชั่นนะครับล้อ Cosmis แท้พร้อมยางไทยนะครับ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็เข้ามาติดต่อสอบถามกับทางร้านได้เลยนะครับ การันตีนะครับของดีของถูกและสวยแน่นอนนะครับ ผมก็ ที่ IDLine นะครับ ด้านล่างนี้เลยนะครับ ที่ปักหมุดไว้ให้นะครับ สนใจ add ไลน์ทักเข้ามาคุยแล้วก็สอบถามไลน์เพิ่มเติมได้นะครับ ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ